สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็มาพบกับปีใหม่เนาะพี่น้องในช่องปีน้องปีใหม่สาวลาวใต้คือเก่าเด้อพี่น้องมื้อนี้ ก็ออกมาสวนคือเก่าเนาะพี่น้องออกมาสวนคือเก่าต่อจากมื้อวานนี้เนาะ มื้อวานนี้หลังจากที่เฮาจ้างอ่ารถดินเขาจะมาไถเฮ็ดห้องแหละพี่น้องก็เลย ก็เลย อันนี้จ้างเพิ่นมาทาง ไถป่าออกอีกจักหน่อยพี่น้อง เพราะว่าอยู่ข้างนี้มันมีเป็นดอนเด้พี่น้องดอนน้อยๆเองดอกมันมีป่า ก็เลย อันนี้ หลังจากที่เขาจ้างไถน่ะแล้วเขาก็เลยจ้างเพิ่นมาเฮ็ดคันเอ้ยคันคู่เพิ่นว่ามาจ้างเพิ่นมาไถขางคันคู่น้องสาเนาะพี่น้องไถป่าออก นี่รถเพิ่นก็ อยู่ทางหลังเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็อากาศร้อนร้อนร้อนแดดคือเก่าพี่น้อง หม่องนี้มันก็หกได้พี่น้องแต่ถ้าอีถ้าเฮา จ้างคนมาทางแหละพี่น้องแต่ว่ามันก็ยังหกคือเก่า ก็เลย เฮาได้จ้างรถมาแล้วก็เลยตัดสินใจจ้างมาอันนี้รถเพิ่นมาไถให้มันแล้วซะพี่น้อง มันจังสำบายเนาะรถมันก็สิไคกว่าคนนั่นแหละพี่น้อง คนมันก็สิยากแน่ ตอนนี้ก็กำลังค้นพื้นออกพี่น้องค้นพื้นที่เฮาเคยตัด ที่เฮาอันนี้จ้างคนมาตัดหั่นแหละพี่น้อง
นี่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 
เฮาก็เลยค้น
คือแล้วนี่เด้อนี่
มาพี่น้องเดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศการไถดินให้เบิ่ง อีกมื้อเนาะพี่น้อง รถ มือบ้านนี่เห็นแล้วพี่น้อง นี่ก็เป็นเจ้าของรถเพิ่นเนาะพี่น้องเจ้าของรถกับลูกชายเพิ่นมาไทยพี่น้อง
ดินทรายยังไม่แห้งอย่างเงี้ย นี่ลงเลยเลย
นี่แหละเนาะอันนี้แล้วก็ แถวนี้นี่แหละพี่น้องจ้างเพิ่นมากดกวด กวดดินแน่
เอาไว้พี่ก่อนก็ได้นะ เดี๋ยวมาสามร้อยจะก็มามาเก็บอันที่พี่ก่อนเลยก็ได้ เออ ก็แนวทางมันมาหันเดียว
ค้นฟืนออกเนาะพี่น้องค้นฟืนออก ฟืนที่ตัดไว้พุ่นแหละ
โอ้ยเจ้าสิเว้นทางนั้นกับโบเว้น เอาต้าเสียวรถไถรถไถก่อน
<laughs> ซาเล้งขาดแล้วพี่น้อง ขาดตีนรถไถ บรรยากาศแบบแดดแดดพี่น้องมื้อนี้
หลายบวมหลาย คน
นี่แหละพี่น้องจ้างรถเพิ่นลุก ป่าหม่องนี้แหล้วเนาะ แล้วก็ขับเก่งเนาะ ขับเก่งอันนี้พี่น้อง
โอ้ยครับซื้อรถมาก็เดียว
เอา
โอ้บังคับเหรอ
เอ๊ะพี่น้อง
แกงเขาวะ
แดดเด้พี่น้อง มาเบิ่งเขาเจ้าไถเนาะ อู้รถก็แฮงอันนี้รถใหญ่แต่อยากมีรถใหญ่เนาะพี่น้องแต่อยากขับเป็น ฮ้อนเด้พี่น้องเอ้ย ปีใหม่บ่ได้ออกไปนาโดนเติบแล้วพี่น้องส่วนหลายช่วงนี้มาแต่สวนคันแบบว่า น้ำบ่ท่วมนาก็บ่ได้ไปพี่น้องเอ้ยมาแต่สวนคุมื้อคุมื้อ มาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่สวนพี่น้อง อยู่สวนปีใหม่ค่ะเบิดเงินไปหลายเติบเลยเนาะเพราะว่ามาปรับหน้าดินพี่แหละพี่น้อง คือที่ปีใหม่เว้าให้ได้อยู่สวนปีใหม่มันแบบว่า มันดินขี้ร้ายพี่น้องมันไก่ห้องเวลา เวลาฝนตกมาแต่ละปีแต่ละปีมันก็เซาะลงห้วยเบิดเนาะพี่น้องเซาะลงคุปีคุปีมันก็เลยเฮ็ดให้แบบว่า ดินเป็นโศกเป็นเหวเนาะพี่น้องถ้าเฮาบ่ปรับบ่แปลงอนาคตต่อไปมันแฮ่งแบบว่า แฮ่งสิเป็นโศกกว่านี้เนาะพี่น้อง เอ้ย ก็เลยต้องเบิดเงินหลายในการปรับเนาะถ้าผู้ใดดินผู้ใดแบบว่า เพียงงามก็ถือว่าโชคดีเนาะพี่น้องแต่ว่าปีใหม่ค่ะบ่โชคดีก็ย้อนว่านี่แหละเป็นรูปเป็นบ่อพี่น้องเป็นห้วยข้างนี้ก็เป็นห้วย มันไก่ห้วยหลายพี่น้อง แล้วก็น้ำมันไหลลงมาจากภูมันไหลแห้งมันก็เฮ็ดให้ เซาะห้วยเฮ็ดให้ห้วยมันกว้างออกกว้างออกเนาะพี่น้องน้ำมันก็เซาะแห้งเซาะแห้งแต่ละปีแต่ละปี แล้วก็ตอนนี้ก็พากันพักผ่อนพี่น้องพักเที่ยง เฮาก็มาเฮ็ดอันนี้กินเนาะพี่น้องเฮ็ดปิ้งหมูแล้วก็สิตำบักหุ่ง มื้อก่อนก็ตำบักหุ่งพี่น้องมื้อนี้ก็ตำบักหุ่งอีกแล้ว
ตาหูทูเนื้อเนาะ
<laughs> ตำบักหุ่งเลยเนาะไอ้ดอนเนาะ คนงานเฮาพี่น้องมาคุมื้อคุมื้อแล้วก็ อันนี้ปิ้ง ปิ้งตับมื้อเช้านี้ไปตลาดเนาะพี่น้องก็ได้ซื้อหมูมา ไม่อะ พี่น้องตอนนี้ก็เปียงหัวไก่ที่สุกแล้วปีใหม่ซอยบังฮุงไว้พี่น้องเดี๋ยวสิได้ไปตำบังฮุงเดี๋ยวยกหน้าที่นี้ให้ไอดอน <laughs> ไอดอนเป็นคนเบิ่งเนาะพี่น้องไอดอนนี่ก็คนบ้านต่างๆเดี๋ยวพี่น้องแล้วก็มาเฮ็ดเวียกอันนี้นำคู่มือคู่มือจักมือได้ว่าไอดอน
หาโหเดี๋ยวนี้เนาะ
หาโห
หาโห
หาหกมือเนาะเบิ่งอย่าให้มันใหม่เด้อเดี๋ยวขอยไปตำบักฮุง
เออ
เฮาก็เฮ็ดกินสู่อันนั้นเนาะพี่น้องสู่คนที่เพิ่นมาไถดินสู่คนเฮ็ดเวียกฮ้อนอันนี้พี่น้องมานี่หลังจากที่ฝนเซาตกเนาะพี่น้องน้ำบกก็ฮ้อนอันนี้ฮ้อนฮ้อนสบายดีเอ้ยสบายดีเฮ็ดกินแรงเออเฮ็ดกินเพชรเนาะพี่น้องตอนนี้ก็สิเที่ยงแล้วพี่น้องไปะเดี๋ยวเราไปตำบักหุ่งกันเลยพี่น้องแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นตอนแรกเนาะพี่น้องหลังจากที่กินข้าวแล้วเนาะตอนกินข้าวปีใหม่ก็บ่ได้ถ่ายคลิปซ้ำเด้อพ่อแม่พี่น้องก็บ่อยากอันนี้ถ่ายความเป็นส่วนตัวเพิ่นนะพี่น้องเพราะว่ากินข้าวร่วมกันหลายคนเนาะอันนี้คนที่เพิ่นมาไถดินเดี๋ยวพี่น้องสองคนเพิ่นก็มากินข้าวนำกันเนาะพี่น้องตอนนี้ก็เป็นตอนแรกเพิ่นก็ยังปรับดินอยู่พี่น้องเพิ่นแนะนำบอกว่าให้ลองเอามันมาปลูกเนาะก็คิดอยู่ได้พี่น้องเพิ่นบอกว่าคันเอามันมาปลูกคือสิงามอยู่ข้างหลังเนาะอยากลองปลูกอยู่แต่ว่าเฮาบ่มีต้นมันพี่น้องตอนนี้ก็เป็นตอนแรกแบบทางทางอยู่นี่มันก็ไคแน่พี่น้องตอนตะกี้มันก็เป็นป่าหั่นนะเนาะเป็นป่ามันก็หกหั่นแหละพี่น้องมันก็หกค่าค่าจ้างเพิ่นก็อ่าสองล้านกีบเนาะพี่น้องค่าจ้างเพิ่นมาไถอยู่บ่อนนี้เนาะหลังจากที่แล้วทางแล้วเบื้องเฮ็ดห้องแล้วเฮาก็มาต่อนี่เนาะพี่น้องเดี๋ยวปีใหม่สิถ่ายกล่องหลังให้เบิ่งเด้พี่น้องแต่กี้หมองนี้มันเป็นมันเป็นหนองหั้นนะพี่น้องเฮาก็ดันดินเบื้องนั้นลงมาถมหนองเนาะปลูกมันเพิ่นบอกว่าปลูกมันนี่คือสิงามขนาดอยากลองปลูกอยู่เลยพี่น้องอยากลองเอามันมาปลูกตะเว้นก็ใกล้สิตกภูแล้วพี่น้องยังอีกน้อยหนึ่งอยู่นี่มันแบบว่ามันอยู่ไกลภูแน่นะพี่น้องมันก็เลยแบบว่าตะเว้นมันก็ตกไวแน่ ไถโพนมองนี้เนาะพี่น้องตะกี้มองนี้มันเป็นโน่นเนาะ กะไถไถโน่นลงมา ค่าจ้างไถโน่นมองนี้ อ่ากับไถนี่เนาะพี่น้อง สองล้านสองล้านถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณ ประมาณสามสามพันกว่าๆเนาะพี่น้อง ประมาณสามพันห้าเนาะ แม่นบ่เอ้ยบ่แม่น แม่นแม่นพี่น้อง ถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณสามพันสามพันกว่าๆพี่น้องประมาณนี้แหละเนาะ เฮาก็ว่าสิอันนี้ให้ค่าน้ำค่าหยังเพิ่นอยู่ดอกพี่น้องมันก็ เพิ่นก็ไถออกให้เฮาหลายหั้นนะราคามันก็บ่ มันก็พอพอจ้างอยู่พี่น้อง ข้างดุมข้างนี้มันก็ห้วยแล้วนี่พี่น้องห้วยเวลาฝนตกมา น้ำไหลแห้งแห้ง เบื้องลุ่ม อันนี้เนาะมันเป็นห้วยอยู่บ่อนนะพี่น้อง ต้นไม้เพิ่นก็ดันดันมาแถวนี้ดัน ดันมาปาไว้พี่ นี่แหละพี่น้อง คือจังบาโลงโล่งตาแน่แต่กี้โหโห และก็ ตอนนี้ก็เป็น ตอนที่เพิ่นไถเนาะพี่น้องเพิ่นไถแล้วเรียบร้อยมาถ่ายหลังจากที่แล้ว อันนี้เป็นข้าง ข้างร่องน้ำเนาะพี่น้องข้างห้องน้ำนั่นแหละข้างเทิง บางหันมันเป็นโน่นเนาะพี่น้องบางมาที่เฮาถ่ายไป เดี๋ยวนี้มันเป็นโน่นเพิ่นก็ไถโน่นลงมา ไถแล้วก็ ดันดินลงไปเบื้องนั้นเนาะ บ่ให้มันเป็น บ่ให้น้ำมันไหลลงมาทางลุ่ม นี่พี่น้องก็ไข่ก็เก่า มองหันกับมันก็เป็นโพดเนาะพี่น้องเพิ่นก็ไถไถลง ตอนนี้ก็แล้งแล้วพี่น้องบางอย่างนี่ฝนตกหากะหยุด ก็เลยเฮ็ดให้มันเปื้อนเนาะพี่น้องเปื้อนเปียกเปียกเปื้อน เดี๋ยวสิมาถ่ายให้เบิ่งร่องน้ำอีกห้องน้ำอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้อง เด้หลังจากที่แล้วเรียบร้อย ป๊าดน้ำค้างหลายเติบเด้อขย้อนฝนตกบ่แห้งปานใดพี่น้อง นี่เด้ ปกติน้ำอยู่นี่แหละพี่น้องมันสิไหลลงหนอง บัดนี้มันสิไหลค้างอยู่นี้บัดน้ำมันแห้งๆพู้นแหล้วมันจึงสิล้นลงไปทางน่ะ ไปหา ไปหาห้องเลยเนาะพี่น้องทางหน้าโน้นพู้นล่ะ เอ้ยน้ำหลายเติบ เด้พี่น้อง เอื้อย เห็นแล้วว่าน้ำนี่
บ่เห็นค่ะ
หลายเติบขย้อนฝนตกบ่แห้งปานใด
แล้วมันสิบ่โยดเนาะ
เออ ถ้าเราบ่มาแปลงมันนี่ โยด โยดหั้นแหล้วนี่ นี่น้ำมันมาอ้นอยู่นี่เนาะพี่น้อง เพิ่นไถลงเลิกบ่หลายเนาะพี่น้องเพราะว่ามันมันหินหลาย เพิ่นก็เลยนี่สูดินมาตัน มื้อหน้าจั่งแปลง
เด้ปีมันสิอันสิได้ขึ้นไปมันได้บ่ได้เนาะ
เออ มันได้บ่หลาย
อื่นเฮาแปลงบ่
เออเราเบิ่งสภาพมันก่อนถ้ามันบ่เป็นตาไหลเราก็
เฮ็ดจั่งใด
จกเข้านี่แหละขุดเฮ็ดห้อง <laughs> แปลงมัน
เพื่อดีบ่บัด บ่
เออ
ถ้าเอาจกหนูบ่ขุดก็ อันนี้เฮาเบิ่งสภาพ
คันมันหลายกว่านี้มันก็ล้นล้นไปเนาะ
อืมกระโดดไปคันเฮาขุดเนี่ยก็ดีเนาะ
อืม คันเราแปลงนำแหน่ก็ดี
มันคือค่ำมื้อนี้คันเฮาบ่ค่ำเฮาเฮ็ดจั่งใดเฮาลองขุดเบิ่งเนาะ
เขาเมื่อแล้วมื้อนี้มันค่ำเลยสิได้เมื่อวันตั้งหลังเลยบัดนี้
สิได้เมื่อแล้วมั้ง เอามาส่องมึงทางนี้ก่อน เป็นจะได้มันจ้าว่ามันสิทะลุลงบ่
บ่รู้หรอก ซ้ำนี่มันบ่รู้หรอก
บ่รู้บ่
อืม
มีแต่ว่าเราไปขวดขุดห้องลงหั่นเนาะ
อืมแต่ว่าเราแปลงเรื่อยๆ ฝนตกมาเราแปลงแปลงมันหนามันก็สิลงหันเอง ซ้ำนี้มันบ่รู้หรอกซ้ำนี้
มื้ออื่นมาแบ่งเนาะพอดีให้ ตัวให้มันค้างไว้ก่อนใช่เราแบ่งมันสิรั่วบ่เนาะ
อืม ไปพี่น้องเราก็สิได้เดินทาง กลับเมื่อ บ้านต่างหลังของเราแล้วเดี๋ยวสิได้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องค่ำแล้วฟู เมิดว่าดะแน่บ่เห็นผู้สัมเพราะว่าเมฆหมอกมันลงผู้ เจอกันใหม่พี่น้องคลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย